รวยเงิน ไปหาคุณหมอลูกไปฉีดยาลูก จ๋า
ถึงแล้วค่ะ คุณหมอตรวจเลือดก่อนที่จะผ่าตัด และนัดมารับน้องอีกทีตอนหนึ่งทุ่ม
พี่ดีจ๋า อยู่บ้านกับรวยทองแล้วก็เศรษฐีนะลูก เดี๋ยวแม่จะไปรับรวยเงินนะลูกนะ โอเคไหม อยู่บ้านกับน้องนะลูก เดี๋ยวแม่ไปรับรวยเงิน อยู่บ้านกับพี่ดีนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปรับน้องรวยเงินนะลูกนะ นะทองนะ โอเคไหมลูก นั่งลงก่อนนั่งคุยกับแม่ดีๆ เดี๋ยวแม่จะไปรับรวยเงิน พ่อกับแม่เอารวยเงินไปทำหมันลูก รอนะ รอนะ ผี เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปรับรวยเงินนะลูกนะ หนูอยู่กับพี่ดีแล้วก็รวยทองนะลูกนะ โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวแม่กับพ่อมานะลูก สบายอะลูก อืม กลับมาแล้วรวยเงินกลับมาแล้วทำหมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเพื่อนๆต้อนรับใหญ่เลย พี่โชคดีเศรษฐีรวยทองต้อนรับรวยเงิน พี่ดีจะไล่เลียน้องรวยเงินอย่างเดียวเลย พี่ดีเนี่ย ดู แม่ตัดชุดกันแมวเลียให้รวยเงิน รวยเงินอยากออกไป ออกไปไม่ได้ พี่ดีไล่ตะครุบ พี่ดีไม่เคยเห็น พี่ดีตกใจ น้องเป็นอะไร พี่ดีสงสัย นั่น พี่ดี ไม่ลูก น้องไม่สบายหนูจะมาไล่น้องทำไมอ่ะ ดูน้องน้องเจ็บ นะพี่ดี น่ะ ออกไปไม่ได้หรอกรวยเงินพี่ดีไล่ วิ่งมากเดี๋ยวเจ็บแผลนะลูกเนาะนอนอยู่นี่แหละเนาะ พี่ดีก็เป็นบ้า คิดว่าน้องเป็นอะไรก็สงสัย ไล่น้อง น้องก็วิ่งหนี นอนนี่เลยนะรวยเงินจ๋า รวยเงินสุดสวยของแม่หนูเก่งจังเลยลูกรวยเงินเก่งจังเลย พี่ดีพี่ดีโหดมาก ไล่ไล่ ไล่เลียน้อง น้องก็วิ่งหนี
วีมานี่นี่เข้าทางนี้ วี
อย่ามาตะครุบน้องนะลูกพี่ดีไม่เอา น้องเป็นแผลอยู่ลูก รู้ว่ารักน้องแต่ไม่แรงลูกเออเลียเบาๆเลียเบาๆ น้องเป็นแผลลูกเห็นไหมน้องไปผ่าตัดมา หนูเป็นห่วงน้องแม่รู้ น้องก็ตกใจกลัวพี่ดีพี่ดีไล่เลีย โอ้โอ้โอ้น้องออกไปแล้วลูก จะไปไหนใส่เสื้อให้ลูกไม่ต้องตกใจพี่ดีไม่ไล่ลูกโอ้น้องไปแล้วนะ
โอ้นี่นะ
น้องตกใจเสื้อเสื้อแม่ตัดให้เมื่อกี้ลูก นะพี่ดี เสื้อกันแมวเลีย เสื้อสวย
แล้วมันก็ไม่ได้ขี้เยี่ยวอย่างนั้นนะ
มันมีขี้เยี่ยวได้ปกติ
กลัวมันเดินไม่ได้นะ
มันกลัวมันไม่เคย ไม่เป็นไรลูกคนเก่งของแม่ พี่ดีโอ้พี่ดีเป็นห่วงน้องรักน้อง เลียเบาๆลูกเดี๋ยวน้องตกใจโอ้ย แม่ไม่อยากให้น้องวิ่งน้องเดินมากลูก นอนนอนนอนลูก หนูจะไปไหน หนูเจ็บอยู่หนูต้องอยู่เฉยๆลูก ทองไม่เล่นกับน้องนะลูกเอ้าเศรษฐีก็มาดม แน่พี่ดี จ๋าลูก ไปแล้ว ตามเป็นขบวนเลย น้องก็หนีอย่างเดียว พอแล้วลูกไม่ต้องตามน้อง น้องเดินบ่อย แม่จะให้น้องอยู่เฉยๆลูก ให้น้องนอนเฉยๆ ไม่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  เวอร์มียาหลังอาหารไหมเนี่ย น้องไม่สบายลูก